เก้า สุดยอดอาหารที่จะช่วยลดคอเลสเตอรอลของท่านแบบสบายๆ สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วู้ฮู้ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องของอาหารลดคอเลสเตอรอลครับ เก้า สุดยอดอาหารที่จะช่วยลดคอเลสเตอรอลของท่านแบบสบายๆ อาจจะทำให้ท่านไม่ต้องทานยาเลยตลอดชีวิต หรืออาจจะลดยาลงได้นะครับ จะทำให้ท่านมีชีวิตที่ happy มากๆครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ สำหรับท่านที่มีเวลาน้อยนะครับ ผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่ สาม นาทีสุดท้ายนะครับ ผมสรุปทั้ง เก้า ข้อไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนท่านที่มีเวลาเราไปลงรายละเอียดพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับ สำหรับเรื่องของการลดคอเลสเตอรอลนั้นเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกๆคนเนี่ยอยากจะเป็นไงฮะ อยากจะมีคอเลสเตอรอลที่ลดลง ไม่อยากจะทานยาไปตลอดชีวิต อยากจะมีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เฮ้ย พยายามที่จะอดอาหารตั้งเยอะตั้งแยะนะ พยายามที่จะทำนู่นทำนี่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือไปตรวจเลือดแล้วเป็นไงฮะ คอเลสเตอรอลสูงเหมือนเดิม เพราะอะไรครับ เพราะผมบอกเลยว่ามีความเข้าใจผิดหลายๆอย่างทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดของท่าน ไม่ลดลง และสิ่งที่เข้าใจผิดแบบสุดๆก็คือว่า ท่านพยายามที่จะลดอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงมากๆ เพื่อลดคอเลสเตอรอล แบบนี้ครับ รับรองคอเลสเตอรอลในร่างกายของท่านจะไม่ลดลงเลย เพราะว่าในปัจจุบันนี้นั้น มีการวิจัยออกมาแล้วว่า คอเลสเตอรอลที่สูงในร่างกายนั้นไม่ได้มาจากอาหารที่คอเลสเตอรอลสูงๆเป็นหลัก อาจจะมีส่วนบ้างนะฮะ แต่ไม่ใช่เป็นหลักนะครับ คราวนี้คอเลสเตอรอลในเลือดที่สูงเกิดจากอะไรครับ ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากไขมันนะฮะ อาหารที่มีมันสูงๆ อาหารที่มีมันสูงๆกับคอเลสเตอรอลสูงๆเนี่ยไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันนะฮะ ต้องแยกให้ดีนะฮะ อาหารที่มี fat สูงกับอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงไม่เหมือนกันนะครับ และอาหารที่มีไขมันสูงที่ทำให้คอเลสเตอรอลสูงนั้น มักจะเป็น saturated fat หรือไขมันอิ่มตัวนั่นเอง รวมทั้งอาหารอีกอย่างที่ทำให้คอเลสเตอรอลสูง นั่นคือแป้งครับ หรือน้ำตาลฮะ ก็คือกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนั่นเองครับ วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกเลยแล้วกันนะครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยเรามักจะแนะนำให้ท่านทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูง หรือกากใยสูง รวมทั้งหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูง และทานอาหารที่มีไขมันไม่อิ่มตัว เพิ่มขึ้นมาในระดับที่เหมาะสม คอเลสเตอรอลที่ท่านต้องระวังคือเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมากกว่า สองร้อย ท่านต้องเริ่มเอะใจแล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่มากกว่า สองร้อยสี่สิบ แบบอืมไม่ค่อยดี คอเลสเตอรอลนั้นเนี่ยยังจะมีเขาเรียกแยกย่อยไปเป็น เอช ดี แอล นะฮะเป็นไขมันชนิดดีและ แอล ดี แอล ไขมันชนิดไม่ดี ถ้า เอช ดี แอล ท่านสูงสูงเช่นสูงเกิน ห้าสิบ เนี่ยใช้ได้ แต่ถ้าท่าน แอล ดี แอล สูงแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปอย่างเงี้ยไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าต่ำกว่าร้อยได้ยิ่งดีนะครับ ส่วนไตรกลีเซอไรด์ก็เป็นไขมันอีกตัวที่ต้องระมัดระวัง ถ้าเมื่อไหร่มันมีค่านะครับเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยก็ต้องให้ท่านระมัดระวังแล้ว และไตรกลีเซอไรด์เนี่ยมักจะเกิดอาหารมักจะเกิดจากการทานอาหารหวานๆนะครับ หรือว่าไขมัน ที่ไม่ดีนะครับ มาจากพืชพวกกะทิพวกน้ำตาลต่างๆ น้ำตาลขัดสีต่างๆ จะทำให้ไตรกลีเซอไรด์สูงนั่นเอง คราวนี้ครับเรามาดูกันครับว่าอาหารทั้ง เก้า ชนิดที่ผมจะมาแนะนำนั้นมีอะไรบ้างครับ ชนิดแรกนั้นก็คือ oatmeal หรือข้าวโอ๊ตครับสำหรับ oatmeal หรือข้าวโอ๊ตเนี่ยถือว่าเป็น superfood เลยนะครับ เป็นอาหารที่ พวกนักเพาะกายนักออกกำลังกาย หรือว่าคนที่ควบคุมน้ำหนักเยอะๆเนี่ย ต้องเลือกทานเป็นอันดับต้นๆนะครับ ตัว oatmeal หรือข้าวโอ๊ตนะครับจะมีส่วนผสมของตัวไฟเบอร์สูงมากๆ โดยเฉพาะ soluble fiber หรือไฟเบอร์ที่ละลายน้ำนั่นเองนะครับไฟเบอร์เนี่ยมี สอง แบบนะแบบละลายน้ำกับแบบไม่ละลายน้ำนะครับ ซึ่งจะละลายน้ำหรือไม่ละลายน้ำเนี่ยมันก็จะช่วยให้คอเลสเตอรอลในเลือดของท่านลดลงทั้งนั้น ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะครับ จะละลายหรือไม่ละลายก็โอเคนะครับ ดีทั้งคู่ และพวกผักผลไม้ที่ดีจะมีทั้ง soluble และ insoluble fiber อยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ ตัว oatmeal เนี่ยผมแนะนำนะครับให้ทานกับผลไม้โดยเฉพาะผลไม้กลุ่มตระกูลเบอร์รี่ต่างๆนะครับ เช่นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่มัลเบอรี่นะฮะเติมนมสักนิดหนึ่งนะฮะ ถ้านมให้ดีเนี่ยก็แนะนำว่าอาจจะเป็นกลุ่มพวกนมแอลมอนด์ก็ได้นะครับ นมหวานไม่แนะนำนะครับ ต้องบอกงี้ฮะ ถึงจะเป็นนมจืดก็ยังมีน้ำตาลเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนมเนี่ยวันละ สองร้อยซีซีไม่แนะนำให้เกินนี้ครับ มาดูกันที่อาหารชนิดที่สองที่ผมแนะนำบ้างครับ นั่นก็คือเรื่องของถั่วแอลมอนด์นั่นเองครับ ถั่วแอลมอนด์เนี่ยต้องบอกเลยว่าณนาทีนี้วันนี้เป็นที่นิยมกันมากๆเลยนะครับ ในหมู่ผู้ที่รักสุขภาพไม่ว่าจะเป็น ketogenic diet ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอฟ ไม่ว่าจะเป็น low carb diet นะครับ คือเทคนิคลดความอ้วนทุกอย่างเนี่ยแอลมอนด์ต้องอยู่ในนี้ ถามว่ามันดีจริงไหม บอกว่ามันดีจริงๆครับ ตัวแอลมอนด์เนี่ยนะฮะตัวไฟเบอร์เนี่ยก็มีเยอะนะฮะ ตัวโปรตีนจากถั่วก็มีเยอะนะครับ โปรตีนเยอะสร้างกล้ามเนื้อเยอะ ระบบเผาผลาญดีขึ้น รวมทั้งมี unsaturated fat หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่ามีไขมันไม่อิ่มตัว เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้ามีไขมันไม่อิ่มตัวเยอะ มันจะไล่ไขมันที่อิ่มตัว หรือว่าไขมันที่ไม่ดีในร่างกายทิ้งไปนะครับ มันจะเพิ่ม เอช ดี แอล มันจะลด แอล ดี แอล มันจะลดคอเลสเตอรอลโดยรวม ซึ่งจะทำให้ท่านมีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจขาดเลือดหรือโรคสมองขาดเลือดเนี่ยลดต่ำลงอย่างแบบเขาเรียกว่า significant หรือมีความเขาเรียกว่าชัดเจนมากๆเลย เพราะฉะนั้นแอลมอนด์ก็แนะนำแต่แต่แต่นะครับตัวแอลมอนด์เนี่ยก็จะต้องระมัดระวัง เพราะว่า โดยตัวของมันแล้วมีแคลอรี่สูงมากๆนะครับถ้าท่านทานทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยรับรองฮะอ้วนนะฮะอ้วนนะฮะก็มีความเสี่ยงสูงเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแอลมอนด์แนะนำทานอย่างไรนะฮะโดยหลักการเนี่ยถั่วนะครับพวกกลุ่มถั่วเนี่ย ทั้งวันเลยไม่ว่าจะเป็นถั่วแอลมอนด์ถั่วพิสตาชิโอถั่วอะไรก็ตามนะฮะถั่วแมคคาเดเมียถั่วลิสง แนะนำให้ทานไม่เกินหนึ่งกำมือต่อวันนะครับประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ เม็ดเนี่ยโอเค และสิ่งที่สำคัญคือแนะนำให้เป็นแบบคั่วปกตินะครับไม่ใส่เกลือไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำมันแบบนี้จะได้ประโยชน์สูงสุดถ้าท่านคั่วใส่น้ำมันท่านก็จะเอาน้ำมันกลุ่มที่ไม่ดีเข้ามานะครับถ้าท่านใส่เกลือท่านก็จะมีโอกาสเสี่ยงโรคไตสูงขึ้นนะครับถ้าท่านใส่น้ำตาลโอกาสเบาหวานท่านก็สูงขึ้นเพราะฉะนั้นเรากินแบบธรรมชาติครับนาทีนี้ออร์แกนิกครับเข้าหาธรรมชาติชีวิตแบบธรรมชาติจะเป็นชีวิตที่ปลอดภัยที่สุดนะครับมาต่อกันที่อาหารอย่างที่สามที่ผมชอบสุดๆนั่นก็คือตัวอะโวคาโดครับตัวอะโวคาโดเนี่ยมีเขาเรียกว่าไขมันไม่อิ่มตัวนะครับเชิงเดี่ยว mono unsaturated fat ที่สูงมากๆซึ่งดีต่อร่างกายมากๆนะครับแถมยังมีทั้งเป็นเขาเรียกว่ากากใยไฟเบอร์แบบทั้ง soluble และ insoluble คือทั้งละลายน้ำและไม่ละลายน้ำคือมันมีทุกอย่างเลยตัวอะโวคาโดวิตามินเพียบนะฮะโอ้ยิ่งโดยเฉพาะสีเขียวๆที่ติดกับเปลือกนะอย่าทิ้งนะขูดออกมาแล้วกินให้หมดนะครับแบบนี้สุดยอดฮะตัวอะโวคาโดผมแนะนำเลยนะฮะเป็นพืชผักที่แบบครบถ้วนครบกระบวนความของสุขภาพดีจริงๆตัวอะโวคาโดจะเป็นของไทยก็ได้ของต่างประเทศก็ได้แล้วแต่ชอบนะฮะคือราคาไม่เกี่ยวกับความดีบางคนบอกเฮ้ยต้องของเมืองนอกบอกไม่เกี่ยวอ่ะถ้าท่านชอบทานของเมืองไทยลูกหนึ่งยี่สิบบาทสามสิบบาทก็ทานได้ถ้าท่านมีกำลังซื้อจะลูกห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทเก้าสิบบาทร้อยบาทของเมืองนอกก็ไม่มีใครว่าฮะก็เอาที่สะดวกเอาที่ happy นะครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่สี่ครับนั่นก็คือแครอทครับตัวแครอทนี่ก็สุดๆครับมีไฟเบอร์ที่สูงมากๆนะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็น insoluble fiber นะครับก็คือไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำนั่นเองนะครับ แบบนี้จะทำให้ขับถ่ายดีมากพวกไม่ละลายน้ำมันจะเป็นกากใยเยอะๆนะครับใครท้องผูกบ่อยๆแนะนำเลยแครอทนะครับรวมทั้งมีวิตามินสูงมากมีเบต้าแคโรทีนสูงมากใครอยากได้เบต้าแคโรทีนสูงๆนะครับแนะนำให้เป็นแบบแครอทที่ต้มสุกแล้วจะได้พวกเบต้าแคโรทีนมากกว่าแครอทดิบนั่นเองนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ชอบกินผสมผสมกันไปนะครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่ห้าครับอันนี้เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งผมชอบมากนั่นก็คือตัวกีวีนั่นเองครับตัวกีวีนี่ไฟเบอร์เพียบวิตามินเพียบนะครับก็วิตามินซีสูงมากโดยเฉพาะช่วงนี้เราต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองใช่ไหมเพราะฉะนั้นกีวีผมแนะนำเลยนะฮะแต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ากีวีบางชนิดเช่นกีวีสีทองเนี่ยมีความหวานมากน้ำตาลสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยวันหนึ่งก็แนะนำให้ทานไม่มากนักนะครับวันละลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทานสลับสลับกันไปผลไม้อย่างอื่นบ้างนะครับอย่าไปทานผลไม้ชนิดเดียวนะครับทานหลากหลายนะครับ ต่อกันที่อาหารชนิดที่ หก บ้างครับ นั่นก็คือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ครับ เบอร์รี่นี่ไฟเบอร์นะครับต่อน้ำหนักของมันเนี่ยถือว่าสูงสุดๆเลย ก็คือว่าลูกมันเล็กอะแต่ไฟเบอร์มันสูงมาก เพราะฉะนั้นแนะนำเลยเบอร์รี่นะครับ แล้วก็เป็นพวกไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่มัลเบอรี่บลูเบอรี่นะครับ ก็ดีทั้งนั้นนะครับ ถ้ากินกับข้าวโอ๊ตอย่างที่ผมแนะนำไว้ตอนแรกก็คือสุดยอดเลย เติมนมอัลมอนด์ซะหน่อยนะฮะ superfood ใส่กล้วยอีกนิดนึง โอ้โห อิ่มแล้วครับ ตอนเช้า perfect สุดๆครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่ เจ็ด บ้างครับ อาหารชนิดที่ เจ็ด ก็คือผักครับ กลุ่มนี้ก็คือบรอกโคลีนั่นเองนะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ พวกผักตระกูลหัวต่างๆนะครับ ที่มันแบบดูเหมือน cauliflower ฟุยๆอ่ะ พวกบรอกโคลี พวกดอกกระหล่ำอะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้เนี่ยวิตามินสูงมากๆ แล้วก็ตัวไฟเบอร์ของมันสูง ตัวบรอกโคลีนะฮะยังมีพวกแคลเซียมที่สูง มีเป็นผักที่มีโปรตีนด้วยนะฮะ ก็แนะนำเลยสำหรับตัวบรอกโคลีนะฮะ แถมสีเขียวของมันก็ยังมีคลอโรฟิลล์อีกนะฮะ มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะแยะ พวกนี้เนี่ยพอทานมากๆเข้านะฮะ ตัวไฟเบอร์ที่เยอะเนี่ยทำให้เราขับถ่ายสะดวก ลดความเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่อีกนะครับ แล้วในประเทศไทยก็หาได้ง่ายมากๆครับ ตัวบรอกโคลีราคาไม่แพงเลยนะครับ ต่อกันที่อาหารชนิดที่ แปด ครับ นั่นก็คือถั่วเหลืองครับ ถั่วเหลืองไม่ว่าจะทำมาเป็นเต้าหู้ถั่วเหลืองนะครับ นมถั่วเหลืองต่างๆนะครับ ก็มีประโยชน์ มีไฟเบอร์สูงด้วยกันทั้งนั้นนะครับ ที่แนะนำเนี่ยก็แนะนำพวกเต้าหู้ถั่วเหลืองก็ได้นะครับ จะได้ทั้งโปรตีนที่สูงนะครับ แล้วก็ได้ทั้งไฟเบอร์ที่สูง นมถั่วเหลืองก็โอเค แต่ต้องระวังเรื่องของการใส่น้ำตาลลงในนมถั่วเหลืองนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะใส่น้ำตาลเยอะดูฉลากหน่อยว่าน้ำตาลเยอะไหม ถ้าน้ำตาลเยอะเกินไปก็แนะนำให้ลดกลุ่มพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเต้าหู้ที่ต้มนะฮะ บางทีใส่น้ำตาลเยอะ เราอาจจะเลือกแบบไม่ใส่น้ำตาลหรือขอน้ำตาลน้อยจริงๆ แบบนี้เนี่ยก็จะได้ประโยชน์ที่สูงสุดของถั่วเหลืองนั่นเองครับ มาต่อกันที่อาหารชนิดที่ เก้า ครับ ชนิดสุดท้ายครับ อันนี้เป็นของโปรดผมเลยครับปลาแซลมอนนั่นเองครับ ปลาแซลมอนเนี่ยแนะนำให้ทานสัปดาห์ละสองครั้งแทนพวกเนื้อแดงต่างๆ มีวิจัยชัดเจนครับว่าถ้าท่านทานปลาทะเลลึกกลุ่มพวกนี้นะฮะประมาณสัปดาห์ละสองครั้งนะครับ แทนพวกเนื้อวัวเนื้อหมูนะฮะ จะพบว่านะครับไขมันเลวหรือไขมัน แอล ดี แอล เนี่ยลดลงอย่างชัดเจนนะครับ ปลาพวกนี้นะฮะยังมีโอเมก้าสามที่สูงแบบสุดๆเลยนะครับ และโอเมก้าสามเนี่ยจะทำให้หลอดเลือดของท่านเป็นไงฮะไม่เกิดการอักเสบนะครับ ไขมันไม่ยอมมาเกาะนะครับ เพราะว่าโอเมก้าสามเนี่ยมันมีฤทธิ์แบบนั้น ทำให้โอกาสเส้นเลือดอุดตันนะครับ เส้นเลือดเป็นแผลอย่างเงี้ยลดต่ำลง ลดความเสี่ยงเป็นสโตรกนะครับ ลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจขาดเลือด ทำให้ท่านมีชีวิตที่ happy และชีวิตที่ยืนยาว และนี่ก็คือ เก้า อาหารที่จะลดคอเลสเตอรอลของท่านแบบสบายๆ และมีชีวิตที่ happy ตลอดไปครับ คราวนี้ครับผมจะมาขออนุญาตสรุปนะครับเก้าอาหารที่จะช่วยลดคอเลสเตอรอลของท่านไปตลอดชีวิตนะครับต้องบอกงี้ฮะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือเราพยายามคุมอาหารแต่คอเลสเตอรอลไม่ลดเพราะว่าเรามีความเข้าใจผิดครับความเข้าใจผิดที่สูงสุดก็คือเราพยายามที่จะทานอาหารที่มีคอเลสเตอรอลต่ำเพื่อให้คอเลสเตอรอลมันลดลงและส่วนใหญ่มักจะประสบปัญหาว่า <laughs> มันไม่สำเร็จครับเพราะจริงๆแล้วสิ่งที่เราควรทำคือการทานไฟเบอร์หรือกากใยมากขึ้นและการทาน saturated unsaturated fat หรือว่าเขาเรียกว่าไขมันไม่อิ่มตัวเพื่อไล่ไขมันอิ่มตัวไขมันที่ไม่ดีออกไปทิ้งไปไขมันเลวทิ้งไปนะครับและลดตัวคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลลงคราวนี้เก้าอาหารที่ผมจะมาแนะนำมีอะไรบ้างอาหารชนิดแรกก็คือข้าวโอ๊ตนั่นเองครับข้าวโอ๊ตนี่สุดยอดเลยไฟเบอร์สูงมากๆนะครับทานผสมกับผลไม้ผสมกับนมแอลมอนด์นะฮะเป็นอาหารเช้าเป็น superfood ที่สุดยอดนะครับ อาหารชนิดที่สองที่แนะนำก็คือถั่วแอลมอนด์ครับจะเป็นถั่วแอลมอนด์ถั่วพิสตาชิโอถั่วแมคคาเดเมียถั่วอะไรก็ได้ฮะถั่วลิสงก็ได้นะครับพวกนี้เนี่ย unsaturated fat เยอะมากนะครับก็คือเป็น fat ชนิดดีไขมันไม่อิ่มตัวโอเมก้าสามสูงสุดๆพวกนี้ครับจะทำให้ไขมันโดยรวมลดลงนะครับและก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นมีโปรตีนที่สูงนะครับก็แนะนำจริงๆสำหรับถั่วพวกนี้นะครับแต่แนะนำว่าทานไม่เกินวันละหนึ่งกำมือและไม่ควรที่จะคั่วอบเกลือไม่ควรที่จะคั่วน้ำมันไม่ควรที่จะเคลือบน้ำตาลนะครับเพราะว่าจะได้สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาแทนนะครับอันดับที่สามครับอะโวคาโดครับสุดยอดเลยครับอันนี้ชอบสุดๆนะครับพวกนี้นะครับจะมีเขาเรียกว่าไขมันไม่อิ่มตัวที่สูงมากๆมีไฟเบอร์สูงมากๆช่วยระบบขับถ่ายลดความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับวิตามินสูงสุดๆนะครับจะของไทยของต่างประเทศราคาเท่าไหร่ก็ได้ขอให้เป็นอะโวคาโดครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่สี่ครับอันนี้ก็หาง่ายครับแครอทนั่นเองครับใครท้องผูกใครถ่ายไม่ดีแครอทเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดครับรวมทั้งมีเบต้าแคโรทีนที่สูงมากๆสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆนะครับแบบนี้ดีสุดๆถ้าอยากได้เบต้าแคโรทีนสูงๆผมแนะนำให้นำแครอทไปปรุงให้สุกจะได้เบต้าแคโรทีนที่สูงกว่าแครอทที่ดิบๆนั่นเองครับมาต่อกันที่ชนิดที่ห้าครับนั่นก็คือกีวีครับเป็นผลไม้ที่ผมชอบชนิดหนึ่งนะครับแต่แนะนำว่าตัวกีวีเนี่ยไม่ควรจะทานเกินวันละหนึ่งลูกเพราะว่ามันมีความหวานพอสมควรโดยบางชนิดเช่นกีวีสีทองนี่หวานมากเพราะนั้นต้องระมัดระวังนะฮะตัวมันมีทั้งไฟเบอร์ต่างๆนะครับมีทั้งวิตามินซีที่สูงนะครับก็แนะนำเลยนะฮะกินสลับสลับกันไปหลายๆอย่างนะครับมาต่อกันที่อย่างที่หกครับเป็นผลไม้ครับนั่นก็คือเบอร์รี่ตระกูลเบอร์รี่ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่บลูเบอร์รี่มัลเบอร์รี่พวกนี้ครับตัวไฟเบอร์ต่อน้ำหนักของมันเนี่ยถือว่าสูงสุดๆครับลูกเล็กนิดเดียวไฟเบอร์เพียบนะฮะทำให้เป็นไงฮะขับถ่ายสะดวกนะครับตัวไฟเบอร์ที่มีเยอะเคลือบ ทางเดินอาหารไม่ยอมให้คอเลสเตอรอลดูดซึมไขมันในเลือดลดลงสุดยอดจริงนะฮะมาต่อกันที่อาหารชนิดที่เจ็ดครับอันนี้เป็นผักครับนั่นคือผักบรอกโคลีครับ ผักบรอกโคลีเนี่ยถือว่ามีเส้นใยสูงมากๆนะครับรวมทั้งยังมีวิตามินต่างๆมีคลอโรฟิลที่ดีนะครับมีทั้งโปรตีนมีทั้งแคลเซียมถ้าจะเลือกผักชนิดหนึ่งนะครับให้ทานนะฮะผมขอแนะนำบรอกโคลีครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่แปดครับอาหารชนิดที่แปดนั่นก็คือถั่วเหลืองครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองหรือตัวถั่วเหลืองเองผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองเช่นอะไรเช่นเต้าหู้ถั่วเหลืองเช่นนมถั่วเหลืองแต่นมถั่วเหลืองนี่ต้องระวังนิดนึงนะครับว่าไม่ควรที่จะไปใส่น้ำตาลอะไรเยอะๆหรือว่าน้ำเต้าหู้ไปใส่เครื่องเยอะๆไปใส่น้ำตาลเยอะๆถ้าเครื่องจะใส่แนะนำเครื่องเป็นกลุ่มธัญพืชต่างๆอันนี้ก็จะช่วยได้เพิ่มกากใยนะครับพวกข้าวบาเล่พวกอะไรพวกนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่เก้าครับชนิดสุดท้ายอันนี้ผมก็ชอบสุดๆนั่นนั่นเองครับก็คือตัว ปลาแซลมอนครับปลาแซลมอนเนี่ยแนะนำว่าให้ทานสัปดาห์ละสองครั้งนะครับเป็นกลุ่มปลาทะเลน้ำลึกนะฮะจะเป็นปลาทูก็ได้นะครับจะเป็นปลากระป๋องก็ได้นะฮะแต่ปลากระป๋องก็ระวังเรื่องของโซเดียมเรื่องของความหวานเรื่องของการปรุงแต่งนะครับก็ระมัดระวังนะครับพวกนี้เนี่ยปลาพวกนี้เป็นปลาที่มีไขมันสูงและเป็นไขมันดีนะครับรวมทั้งเนี่ยมันจะมีโอเมก้าสามสูงนะครับมีการวิจัยเลยครับว่าถ้าท่านทานปลากลุ่มพวกนี้สองสัปดาห์อ่าสองครั้งต่อสัปดาห์แทนพวกเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยจะทำให้ค่าคอเลสเตอรอลเนี่ยลดลงค่าไขมันเลว แอล ดี แอล ลดลงทำให้อัตราเสี่ยงโรคหัวใจลดลงทำให้ชีวิตท่านดีขึ้นและนี่คือเก้าอาหารลดคอเลสเตอรอลที่จะทำให้ท่านคอเลสเตอรอลต่ำและมีชีวิตที่ดีไปตลอดชีวิตครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท๊อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า เจ็ดสิบ ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ